สวัสดีครับจิ๊บครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับการรีวิวอนิเมะซึ่งอนิเมะในวันนี้นะครับผมที่เราจะมารีวิวมีชื่อเรื่องว่า Shinka no Mi Shiranai Uchi ni Kachigumi Jinsei และในชื่อภาษาอังกฤษของเขานะครับก็คือ The Fruit of Evolution Before I Knew It My Life Had It Made และในชื่อภาษาไทยกับชื่อผลไม้วิวัฒนาการผู้ชนะแบบไม่ทันตั้งตัว ซึ่งอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็เป็นอนิเมะอีกเรื่องหนึ่งที่ตัวเอกเนี่ยก็ถูกส่งไปยังต่างโลก พร้อมกับความสามารถอีกมากมาย แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะเดินเรื่องเป็นเส้นตรง การเล่าเรื่องก็ดูจะเล่าให้มันไปในทางกลางๆนะครับ ตัวเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีความโดดเด่นในด้านใดเป็นพิเศษ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่าถ้าเรื่องเนี่ยเขาเน้นเล่าไปในทางด้านตลกไปเลย หรือว่าขายความเก่งความ OP ของตัวเซอิจินะครับพระเอกของเรื่องเนี่ยได้มากกว่านี้เรื่องเนี่ยน่าจะมีความน่าสนใจหรือว่าน่าติดตามมากขึ้น ทางด้านของตัวละครนะครับสำหรับอนิเมะเรื่องนี้ผมก็ชอบตรงที่การสร้างตัวละครบางตัวของเขานะครับทำได้ค่อนข้างน่าสนใจ เนื่องจากว่าตัวละครบางตัวเนี่ยก็มีนิสัยค่อนข้างไปในทางสุดโต่งสุดทาง หรือว่ามีเอกลักษณ์เฉพาะมาก ด้านภาพนะครับถึงแม้ว่าจะยังไม่ได้มีภาพที่สวยอะไรมาก ภาพการแสดงสีหน้าของตัวละครก็ดูจะออกแบบมาให้ไปในทางที่ดูแล้วเอามาเล่นซีนตลกได้ง่ายนะครับ แต่ว่าพอเอามาเล่นในฉากที่เรื่องเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นช่วงจริงจังช่วงซีเรียสหรือว่าช่วงที่มีความตึงเครียดเนี่ยมันทำให้เราดูแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราเครียดตามกับตัวเรื่องมากสักเท่าไหร่ ด้านเสียงนะครับเพลงประกอบในหลาย ๆ ช่วงผมว่ามันออกแบบมาได้เข้ากับเหตุการณ์ ช่วงนั้นๆ ได้ค่อนข้างดีนะแต่ว่ามันก็ไม่ได้เด่นพอที่จะทำให้ฉุดอารมณ์ของเราได้ เนื่องจากว่าภาพที่มันออกมาเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกอินกับมันไปแล้ว โดยรวมสำหรับอนิเมะเรื่องผลไม้วิวัฒนาการชีวิตผู้ชนะแบบไม่ทันตั้งตัว ด้วยความที่เรื่องเนี่ยผมมองว่ามันเล่าไปในทางกลางๆนะครับ ภาพก็ดูไปในทางติดตลก เลยทำให้เรื่องเนี่ยมันดูกลางๆ ไม่ได้มีจุดขายที่น่าสนใจหรือว่าน่าติดตามมากสักเท่าไหร่ แต่หลายๆ มุกในเรื่องผมก็ค่อนข้างที่จะชอบนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูอนิเมะเรื่องนี้เนี่ยผมมองว่าถ้าดูแบบไม่ได้คิดอะไรมาก มันก็เป็นอนิเมะที่โอเคนะ เพราะว่าการเดินเรื่องหรือว่าโครงเรื่องเนี่ยมันดูเข้าใจง่าย เราไม่ต้องใช้สมาธิจดจ่ออยู่กับมันมากนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะ Shinka no Mi Shiranai Uchi ni Kachigumi Jinsei ก็ครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไร ก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ